แม่เรียกว่าพอลล่าบอกว่าน้ำคร่ำเยอะแต่ตรวจ2ครั้งไม่เจอน้ำตาล โอเคอันเนี้ยเรื่องน้ำคร่ำเยอะเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นจากเบาหวานอย่างเดียวนะคะแล้วก็การตรวจคัดกรองเบาหวานต้องบอกแบบนี้ว่าความแม่นยำในการตรวจเจอยังไม่เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไหนที่ตรวจแล้วช่วยสบายใจฉันไม่ได้เป็นเบาหวานแต่จริงๆอาจจะเป็นก็ได้แต่ไม่รู้นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีความเสี่ยงนะคะหมอก็แนะนำว่าเราก็คุมอาหารไปเลยนะคะถึงเราจะตรวจแล้วไม่เป็นเนี่ยเราก็คุมไปเลยอย่างหมอเนี่ยหมอเองคือมีความเสี่ยงคือน้ำหนักตัวเยอะใช่ไหมแต่ตรวจก็ไม่เจอเบาหวานเหมือนกันแต่หมอก็คุมนะคะก็คือคุมพวกน้ำหวานพวกอะไรอย่างเงี้ยหมอก็พยายามกินน้อยนะคะดังนั้นนะคะการที่ตรวจไม่เป็นไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เป็นนะคะข้อแรกข้อ2คือถ้าเราไม่เป็นจริงๆแล้วน้ำคร่ำเยอะต้องไปหาสาเหตุอย่างอื่นนะคะอย่างเช่นทางเดินอาหารอุดตันเพราะว่าปกติไซเคิลของน้ำคร่ำเนี่ยน้องเขาจะฉี่ออกมานะคะแล้วกลายเป็นน้ำคร่ำแล้วเขาก็จะกลืนน้ำคร่ำเนี่ยเข้าไปในทางเดินอาหารเพื่อที่จะไปพัฒนานะคะทางเดินอาหารแล้วก็พัฒนาปอดด้วยคือกลืนเข้าไปเหมือนหายใจเข้าไปก็คือน้ำคร่ำก็จะมี growth factor ต่างๆในการกระตุ้นปอดให้ปอดแตกแขนงมีถุงลมปอดใดๆต่างๆนะคะแล้วก็ผ่านทางเดินอาหารนะคะ เพราะฉะนั้น cycle ของน้ำคร่ำเนี่ยเขาก็จะ balance ก็คือฉี่แล้วก็กินหายใจฉี่กินหายใจแบบนี้นะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะถ้าฉี่เยอะเกินไปกินไม่ทันก็น้ำคร่ำเยอะ ถ้า ฉี่ปกติ แต่กินไม่ได้อะไรบ้างที่กินไม่ได้1หลอดอาหารตัน อันนี้ก็คือน้ำคร่ำก็จะเยอะแล้วก็จะเยอะเร็วด้วยจะเยอะตั้งแต่อายุครรภ์น้อยๆแล้วก็จะเยอะมากเลยเพราะว่ามันตันตั้งแต่ข้างบน2คือทางเดินอาหารส่วนล่างตันก็คือเป็นพวกลำไส้พวกอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ยิ่งส่วนปลายเท่าไหร่น้ำคร่ำก็จะยิ่งเยอะช้าอาจจะมาเจอน้ำคร่ำเยอะตอนไตรมาส3ได้แต่ถ้าเป็นส่วนต้นอย่างเช่นกลุ่มลำไส้เล็กส่วนต้นอุดตันที่เจอในดาวน์ซินโดรมอันเนี้ยจะมาเจอน้ำคร่ำเยอะได้เร็วกว่านะคะรองจากหลอดอาหารอุดตัน นะคะ ต่อมา กลุ่มที่กลืนแล้วกลืนไม่ได้อุดตันทางเดินอาหารใช่ไหมคะอันที่2ก็คือกลุ่มที่มีก้อนอะไรก็ตามในปอดไปกดทับหลอดอาหารทำให้กลืนไม่ได้อย่างเช่นมีก้อนในปอด ก้อนเป็นลังเป็นก้อนในปอดเจอได้นะในกลุ่มพวกซีแปมอะไรพวกที่มันไปกดหลอดอาหาร2มีกระบังลมเลื่อนนะคะก็คือส่วนของลำไส้ตับกระเพาะอาหารอะไรก็ตามขึ้นมาที่ช่องอกมากดหลอดอาหารอันนี้ก็ได้3คือปอดมีน้ำในปอดข้างใดข้างหนึ่งเยอะนะคะมากดเบียด ก็ได้นะคะหรือว่ามีก้อนมีน้ำมีใดๆก็ตามมากดนะคะมีกระบังลมเลื่อนหรือมีก้อนที่คออย่างเช่นไทรอยด์ก้อนไทรอยด์แม่เป็นไทรอยด์แล้วลูก เป็นคอพอกก้อนใหญ่มากมากดหรือว่ามีก้อนตรงคออย่างอื่นเช่นเป็นก้อนต่อมน้ำเหลืองอะไรก็ตามไปกดพวกนี้ก็คือทำให้การกลืนลำบากแล้วก็ทำให้น้ำคร่ำเยอะนะคะดังนั้นต้องไปหาสาเหตุนะว่าเยอะจากอะไร นะแต่ถ้าหาหมดแล้วไม่มีไม่เจอไม่สงสัย ก็ให้คิดซะว่าเราอาจจะมีภาวะเบาหวานเราก็ลองคุมน้ำตาลดูนะคะ มันก็อาจจะลดลงก็ได้นะคะ